ใช่จังหวัดเลยจังหวัดควบคุมโรคเลยต้องผ่าน
ใช่ไหมคะ
ผ่านจังหวัดเลย
ไม่ใช่พี่ต้องพี่งอนไม่ต้องเข้าไปหรอกพี่งอน
อืมเออเข้าไปไปไม่ต้องเข้าต้องเข้า ไม่ต้องเข้าชิด
สั่งไปสามร้อยพอเปล่า
ขออนุญาตว่า
ไม่พอแล้วเพิ่ม
ค่ะขออนุญาตวางตรงนี้นะคะค่ะดูแลตัวเองนะคะ วันนี้ท่านนายอำเภอนะคะ ท่านสาธารณสุขแล้วก็รองนายกเทศมนตรีตำบลวันยาวผอรพสตนะคะ ท่านเป็นห่วงค่ะ
รบกวนช่วงนี้อย่าเพิ่งออกไปไหนเนาะ
ไปไหนเลยครับผมไม่ไปไหนเลยครับ
ไปไหนเลย
ตั้งแต่วันไปตรวจมาเนี่ยยังไม่ได้
ห้ามไปคุยกันแถวนี้ก็ไม่ได้นะ
บ้านใครใคร
ไปปกติผมไม่ไปแล้วแถวเนี้ย อยู่เนี่ยผมไม่ไปแถวนี้ผมไม่เคยไปเลยตั้งไหนตั้งไรไม่เคยไปหาเขาเลย
วันที่ห้าเนี่ยไปตรวจ
วุ่นวายเขา
อืมเนาะ
บ้านบดผมไม่ไป
เออ
แล้วอาหารการกินเป็นไงบ้างพออยู่พอกินไหม
เขาก็ซื้อมาให้คนนี้ก็ซื้อมาให้
มีคนซื้อมาให้อยู่เนาะ
มีที่ไฟฟ้าที่ลูกชายเขาทำเขาเอาข้าวมาให้
อ๋อโอเค อะไรก็อยู่ได้นะครับอยู่ได้เนาะ
มีอาการผิดปกติยังไงบ้างไหมคะหายใจหอบเหนื่อยไออย่างนี้มีไหมคะ ค่ะงั้นก็รอรอวันที่โรงพยาบาลนัดไปตรวจครั้งที่สองนะคะ
เออลืมเนี่ยผมมีวัน
ค่ะ
วันที่ห้า
เวลาไปตรวจที่โรงพยาบาลไปยังไงคะ
เครื่องไปเองที่นี่เจอก่อนจะไปที่จุดแรกหมอเขามารับ
ชุด แรกไปก็มองมองมารับ
อ่าอันนี้ชุดสองค่ะ
กำลังทำงานเชิญเชิญกำลังเชิญ ผู้ใหญ่ เชิญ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 ทั้งหมดผู้ใหญ่ด้วยผู้ใหญ่เลยเข้าไปเลยเข้าไปครับ เชิญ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 ผอผอผอเกษตรครับผอเกษตรเชิญครับเชิญครับเชิญทั้งหมดครับ นะ ครับอ่าครับเรียบร้อยครับ ครับเรียบร้อยครับ
เราร่วมรณรงค์ให้คนไทยยืนคุยกันห่างๆแม้จะดูอ้างว้างนั่งห่างหนึ่งเมตรจะปลอดภัย โควิดสิบเก้า มันจ้องจะมาทำลาย ให้ผู้คนล้มตายเป็นอันตรายผู้คนทั้งโลก ขอให้เราร่วมกันมาร่วมใจใส่หน้ากากอนามัย จะเดินไปทางไหนต้องปลอดภัยเพราะทุกคนกลัวโรค โคโรนาสองพันสิบเก้ามันคือฆาตกรจอมโหด ถ้าทุกคนกลัวโรค ต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อคนไทย โควิดในทีนี้ มันทำลายผู้คนทั่วโลก มีทุกข์เศร้าโศก จะล้มตายกันอีกเท่าไร ในชุมชนของเรา ต้องช่วยกันปกป้องทันใด รักษามาตรการไว้ ต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เรารวมรณรงค์ให้คนไทยกินร้อนช้อนกลาง สวมหน้ากากอนามัยออกกำลังกายอยู่ที่บ้านกันหนอ โควิดสิบเก้า มันเข้ามาพวกเราเตรียมพร้อม เราร่วมใจกันปกป้อง อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
กำลังทำมาเชิญเชิญกำลังเชิญครับ ผู้ใหญ่
โควิดสิบเก้านี้
เชิญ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 ครับผู้ใหญ่ด้วยผู้ใหญ่เข้าไปเลย
มันทำลายผู้คนทั่วโลก
เข้าไปครับ
มีทุกข์เศร้าโศก
เชิญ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 ผอผอ
จะล้มตายกันอีกเท่าไหร
ผอเกษตรครับผอเกษตรเชิญครับเชิญครับเชิญทั้งหมดครับ
ในชุมชนของเรา
นะ
ต้องช่วยกันปกป้องทันใด รักษามาตรการไว้
ครับอ่าครับเรียบร้อยครับ
ต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
ครับเรียบร้อยครับ
เรารวมรณรงค์ให้คนไทยกินร้อนช้อนกลาง สวมหน้ากากอนามัยออกกำลังกายอยู่ที่บ้านกันหนอ โควิดสิบเก้ามันเข้ามาพวกเราเตรียมพร้อม เรารวมใจกันปกป้อง อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ